สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับผมโบราณทรัคเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาลงท่อครับผม หน้างานก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ดินเหนียวนะครับ ก็ เอาแมคโครลงครับวันนี้ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเอาแมคโครมาลงให้นะ ตั้งขาเครนก็น่าจะไม่ได้นะครับแบบนี้ นี่ครับ ก็มีคนมาแย่งซีนครับผม <laughs> เป็น เจ้าคูโบต้านะครับผม นี่ก็กำลังลงท่อครับ นี่ครับกำลังดิ้นอยู่นะครับตอนนี้ หน้างานแบบนี้ครับ เป็นใครใครก็ไม่รอดครับ <laughs> นี่ครับนี่ดินเหนียวนะครับนี่ เรียบร้อยครับผม ลื่นๆเลยนะครับหน้างาน ก็หลังจากที่ฝนตกก็จะมาประมาณนี้ครับนี่ แต่ถ้าได้แดดสักหนึ่งวันนี่ดินนี่แข็งมากเลยนะครับดินเป็นดินเหนียวนะครับ แต่ตอนนี้มัน ฝนเพิ่งตกหยุดนะครับก็เลยทำให้หน้าดินนะครับก็เลย แฉะไปนะครับ ก็จะติด ขนาดรถผมก็ ฟรีสุดทางนะครับ <laughs> ดีที่ไม่ลงข้างทางก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าข้างทาง ยิ่งลงก็ยิ่งจมนะครับเพราะว่า ออกจากทางเนาะมันก็ไม่แน่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับก็น่าจะเอาแมคโคร <laughs> ช่วยนิดนึง นะ โอ้แย่งซีนผมแล้วนะครับ <laughs> หัวลากนะครับนี่ นี่ครับ รุ่นนี้บุกอย่างเดียวนะครับ หัวลาก360 <laughs> แปลงหน้านะครับนี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ ครับหน้างาน ดินเหนียวครับผม ไปครับนี่ แรงอยู่แล้วครับนี่ เปลี่ยนเลนฮะ ซุกแรงไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวพัง ไปครับนี่รุ่นนี้ ไปนาสบายครับ นี่ ขึ้นแล้วครับผมนี่ต้อง ดินแข็งแล้ว ก็เรียบร้อยครับสำหรับหัวลาก แปลงหน้าจิก้านะครับคันนี้ <laughs> ครับของเราก็ บังฝุ่นนะครับฝั่งซ้ายตัวแม่นะครับ หลุดเป็นที่เรียบร้อยครับ <laughs> ถอยเข้ามานะครับ เป็นครั้งที่3แล้วนะครับ <laughs> ตอนแรกว่าจะใส่สเกิร์ตหน้านะครับ ดูหน้างานแล้วก็ น่าจะ มีซ่อมเป็น แถบนะครับ <laughs> ก็ไม่ใส่ดีกว่านะครับผม ก็อดสวยเอานะครับ อันนี้ปอปลานะครับปอปลา สั่งทำนะครับ เดี๋ยวมีขั้นตอนการทำนะครับก็จะลงเป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่า คลิปนี้เอา นี่ไปก่อนนะครับ <laughs> ก็เพิ่งทำเสร็จครับยังไม่ได้รีวิวนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเป็นการ รีวิวดีกว่านะครับว่าใช้ได้ผลหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวจะออกจากหน้างานครับรอ ก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับก็เหมือนกันครับผม <laughs> ลื่นเหมือนกันครับก็ต้องใช้แมคโครลากนะครับ ต้องให้พระเอกนะครับพระเอกที่นี่ลากนะครับนี่ <laughs> ก็เรียบร้อยครับนี่ พี่จูงน้องนะฮะ <laughs> นี่ครับโอเค น่าจะไม่มีปัญหาครับ ก็หลังจากฝนตกนะครับก็จะเจอแบบนี้นะครับก็มีคอนเทนต์ดีๆ ให้รับชมนะครับสำหรับ ช่องโอลานทรัคนะครับ ก็จะ ถ่ายทอดทุกเรื่องราวให้ชมนะครับผมเพื่อท่านผู้ชม โอเคครับก็กลับกันแล้วครับหน้างานก็ ดีครับดินเริ่มแข็งแล้วตรงนี้นะครับ ได้แดดนะฮะก็เลยไม่เลื่อนแล้วนะครับ จริงๆต้องเลื่อนแล้วนะครับ <laughs> แถวนี้ นี่ครับ หน้างานลื่นๆครับผม บังฝุ่นก็เรียบร้อยฮะเดี๋ยวไปชมจอดชมกันนะครับ <laughs> นี่ครับ ขาดแล้วก็เหยียบซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับ <laughs> โอ้ย นี่นะครับ ข้างเดิมนะครับ ก็ได้ซื้ออันนี้มาใส่นะครับเป็นเลส ให้มันเลื่อมๆนะครับผม <laughs> นี่ครับ ถ้ามันหลุดแล้วนะครับก็ต้องขันน็อตไว้ให้แน่นนะครับ เหมือนอันเดิมผมเนี่ยหายเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามในช่องโอรานทักกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆครับผม ลาไปก่อนครับ